สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacle Star นะคะ เข้าเดือนกันยายนแล้วนะคะ มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นมากมายนะคะ ดาวพุธก็เดินหน้าแล้ว แล้วเข้าสู่ในราศีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรือนของเขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย การสื่อสารต่างๆ ผู้อ่านคิดว่าน่าจะโฟลว์มากขึ้นแล้วสำหรับหลายๆราศีนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอย่าง เพราะว่าดาวเนี่ยทำมุมดีเนาะ วันนี้นะคะ จะเป็นคลิปของราศีสิงห์คุณกับเขานะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้และที่จะถึงนี้แล้วก็ตอนนี้ของเดือนกันยายนนะคะ มาดูมาอัปเดตกันเลยดีกว่าว่า คุณกับเขานะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณกับเขาก็คือคนที่อาจจะคุยกันอยู่นะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนที่มีประเด็นใดๆเลยนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทางลัคนาและราศีนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าราศีสิงห์นะคะ คุณกับเขา ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกับเขามั่งคะ The Lover The Star ว้าว คุณกับเขามี passion ต่อกันนะเนี่ย The Fool นะคะ อาจจะมีใครกำลังที่คิดจะเดินทางมาหรือเปล่าคะ สี่ถ้วย <laughs> แต่มีคุณอาจจะไม่สบอารมณ์เขานะ 8 เหรียญนะคะ แล้วก็3ดาบ 3ดาบมาทำไมก่อน ไหนผู้อ่านขอ clarify นะคะ ขยาย3ดาบนิดนึง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ โอเค 10 เหรียญ ใต้สำรับ โอเค เอาเป็นว่านะคะ ราศีสิงห์ ในเคสนะคะที่คุณนะคะคุยกันมาหรือว่าเดทกันแล้วนะคะ หรือว่าเป็นแฟนกันแล้ว ผู้อ่านคิดว่าคุณทั้งคู่มี passion ต่อกันนะคะ แล้วคุณก็มีความ connect กันค่อนข้างลึกซึ้ง คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ เขาเองก็เหมือนกันนะคะ คิดว่าคุณน่ะตรงสเปคนะคะ มี passion ต่อกัน คิดว่าเป็นเนื้อคู่กัน มีความแบบ เขาเรียกอะไรอะผูกพันกันอะตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกคุยแรกเห็นเลยทีเดียวนะ คุณกับเขานะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นพลังงานของความไกลก็ได้ที่ทำให้คุณกับเขาอะหมางเมินกันนะคะ อาจจะเป็นทางฝั่งคุณเองก็ได้นะ ราศีสิงห์ที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้อย่างใจนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะคุยกันดีแล้วอยู่ดีๆก็หายไปหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ มันทำให้ราศีสิงห์คุณอะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบอารมณ์นะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะแบบว่าทำอะไรที่ไม่ถูกใจคุณ ผู้อ่านคิดว่าเขาเองอะตอนนี้ก็คิดที่อยากจะเดินทางมาหาคุณนะ ถ้าถามจริงๆ หรือว่าคุณเองนั่นแหละที่เหมือนกับแบบ ไม่พอใจอะในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณเองอยากจะกลับแบบไปอยู่คนเดียวแบบคิดมากว่าคุณอะกลับไปเป็นโสดดีกว่าไหมอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่า คุณก็มีตัวเลือกคุณคิดว่าคุณน่ะ ราศีสิงห์คุณก็มีตัวเลือกคุณก็มีเสน่ห์ทำไมคุณจะต้องแบบว่ามารอคนคนนี้คุณอาจจะแบบไม่พอใจในจุดที่ว่าเขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีหรือว่าเขาหายไปทำให้คุณไม่พอใจใดๆเลยก็แล้วแต่นะคะณตอนนี้ในเคสที่แบบเนี่ยคนที่แบบคุยกันเจอกันแล้วนะคะมีสถานะอาจจะแบบพิเศษเป็นแฟนแล้วแต่ว่ามันอาจจะเหมือนเขาทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกใจคุณราศีสิงห์แล้วมันทำให้คุณอะรู้สึกว่าถ้าทำอย่างนี้คุณก็ไม่สนใจเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วอะพื้นฐานคุณนะเป็นคนแบบ ค่อนข้างจะแข็งๆอยู่แล้วนะคะสำหรับราศีสิงห์เนาะเพราะฉะนั้นน่ะคุณเองคุณก็ถือว่าคุณมีเสน่ห์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคนของคุณคุณก็เชื่อว่าคุณก็สามารถที่จะมีตัวเลือกถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณคุณก็จะไม่สนใจเหมือนกันนะคะเนี่ยสี่ถ้วยขึ้นก็คือเหมือนกับถ้าเขาทำอะไรมาคุณก็จะเป็นกระจก ส่องสะท้อนไปแบบนั้นว่าเขาทำไม่ถูกกับคุณนะ ตอนนี้คิดว่าที่ขึ้น3ดาบมาเป็นเพราะว่าคุณไม่พอใจเขาก็เป็นไปได้นะคะมันเลยขึ้น3ดาบเนาะหรือคุณเองอ่ะคุณอาจจะคิดว่าเขาอ่ะ ทำตัวไม่เหมือนเดิมแล้วมันทำให้คุณน่ะน้อยใจนะคะแล้วคุณก็คิดไปถึงขั้นว่าเขาอาจจะมีใครหรือมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าถ้าในบางรายที่ ไม่เคยแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เคยเจอตัวกันนะแค่คุยกันแล้วแบบว่ามีความรู้สึกไปเยอะแล้วสมมติคุณคุยกันแต่คุณยังไม่เคยเจอตัวหรือไม่เคยเดทคุณก็อาจจะมโนไปว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือว่ามีคนอื่นแล้วหรือเปล่าทำไมเขาถึงหายไปหรือทำไมเขาคุยกับคุณน้อยลงทำให้คุณไม่ค่อยแบบ ถูกใจเท่าไหร่ คือ อาจจะเป็นเหมือนกับคุณไม่พอใจอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยขึ้น3ดาบขึ้นมานะคะเพราะ3ดาบเนี่ยขยายด้วย10เหรียญผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาอ่ะมีคนของเขาอยู่หรือว่าใดๆเลยก็แล้วแต่มันเลยทำให้คุณน่ะไม่พอใจก็เป็นไปได้นะคะแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือคุณน่ะอยากมีความชัดเจนนะคะเนี่ย8เหรียญคุณก็อาจจะอยากมีความชัดเจนกับคนที่คุณดิวอยู่เนาะราศีสิงห์มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมอ่ะเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักที แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีความรักให้กับคุณอยู่นะคนของคุณเนี่ยเขาเป็น The Lover แล้วเป็น The Star เขามีความที่ถูกสเปคคุณน่ะ คุณก็ชอบเขาในแบบที่เขาเป็นเขาไม่งั้นคุณคงไม่ชอบเขาตั้งแต่ต้นหรอกเนาะแต่ว่าใดๆเลยก็แล้วแต่ไอ้ตรงที่ว่าไม่ได้คุยกันสักระยะหนึ่งหรือว่าเขาอาจจะทำอะไรให้คุณแบบรู้สึกในความไม่ชัดเจนสงสัยใคร่รู้ใดๆก็แล้วแต่มันเลยขึ้น3ดาบขึ้นมานะคะผู้อ่านคิดว่าอาจจะเป็นว่าคุณนะมโนไปก็ได้ว่าทางเขาอะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะคะแล้วทำให้ ไม่ ไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะคะ ซึ่งถามว่าอาจจะเป็นไปได้ไหม ผู้อ่านจะลองขยายไพ่ดูนะคะว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนเนาะระหว่าง เขากับคุณนะที่เขาจะมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ มาลองดูไพ่ Major Arcana กัน ว่า ในที่เนี้ยมันเป็นได้2กรณีคือคุณอยากได้ความชัดเจนกับคนของคุณแหละ แต่เขาให้คุณไม่ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ เขาอาจจะมีคนที่เหมือน คนของเขาอยู่แล้วก็แล้วกันเนาะมันทำให้เขาเลยเหมือนกับ ตัดสินใจไม่ได้ แล้วทำให้เขาอะไม่รู้จะทำยังไงกับคุณ แล้วทำให้คุณกับเขาตอนนี้มันเกิดปัญหาซึ่งกันและกันใดๆเลยก็แล้วแต่แต่ว่าผู้อ่านจะขอ confirm ด้วยไพ่ Major Arcana ดูนะคะว่า ยังไง คุณกับเขานะคะที่เป็น3ดาบนะตอนนี้คืออะไรกันแน่เนาะ Hierophant อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือนิ่งขอ space ส่วนตัวเอาขึ้นมาอีกแล้วผู้อ่านคิดว่าเป็นไปได้สูงว่าคุณกับเขาอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องมากกว่านะคะหรือว่ามีทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันมากกว่าเลยทำให้เขาเงียบใส่คุณนะคะหรือว่าไม่คุยกับคุณเลยทำให้คุณรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจว่าทำไมเขาถึงอาจจะแบบว่าหายไปไม่คุยกับคุณแต่ผู้อ่านมองดูว่าความรักของเขาว่ายังมีให้กับคุณนะ คุณคนนี้นะคะพลังงานอาจจะเป็นชาวมิถุนตุลกุมได้นะคะ Star เนี่ยราศีกุมได้นะคนคนนี้เขาก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนไกลจากคุณถ้าความห่างไกลมันเป็นอุปสรรคเขาก็อาจจะอยากเดินทางมาหาคุณในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะอย่าพึ่งใจร้อนใดๆไปนะราศีสิงห์ผู้อ่านคิดว่าคุณกับเขามี passion ต่อกันมีความ connection กันถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะดูแบบหลั่นล้าอาจจะไม่สนใจคุณหรือคุณเองก็ถ้าเขาไม่สนใจคุณก็ไม่สนใจเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ไพ่อยากจะบอกว่าณตอนนี้ให้คุณทั้งคู่เหมือน ลองอยู่นิ่งๆก่อนนะคะไพ่ บอกว่าให้คุณอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วคุณอาจจะได้คำตอบเขาเองเขาอาจจะอยู่นิ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะใจเขาอ่ะก็มีอยู่ที่คุณนะคะเพราะว่า The Lover ก็ขึ้น The Star ก็ขึ้นผู้อ่านคิดว่าคุณกับเขาอ่ะมีความ connect กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะกับราศีสิงห์บ้างเนาะ ระหว่างคุณกับเขานี่มันน่าจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องประเด็นที่คิดกันไปคนละแบบนะคะคุณเองก็คิดว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะอาจจะไม่ได้มีหรอกนะคะแต่ว่าคุณคิดไปว่าเขาแบบ ไม่สนใจคุณหรือว่าเขามีคนอื่นเนาะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะแบบว่าก็ไม่เข้าใจในฝั่งคุณเหมือนกันก็เลยทำให้เงียบๆกันไปหรือนิ่งๆกันไปแต่ใจอะอยู่ด้วยกันนะคะ Past life relationship ไพ่ขึ้นมาว่าคุณทั้งคู่อ่ะมีความผูกพันกันตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะ คุณเลยต้องมาเรียนรู้กับคนของคุณในชาตินี้ ยังไงก็หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ ไหนมาดูซิว่าไพ่ข้อความอยากจะบอกอะไรนะคะ ถึงความในใจของเขาดีกว่า ว่ามีต่อราศีสิงห์นะคะ อย่างไรบ้างเนาะนะตอนนี้สำหรับคนที่เนี่ยมีประเด็นกันอยู่นะคะ ดูซิ เขามีอะไรอยากจะบอกคะ เขาบอกว่าเขากำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้น รอหน่อยนะคะ เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ อ๋อ we need to let each other go ทำไมล่ะ เขาบอกว่าเราควรจะปล่อยกันและกันไป เขาอาจจะโกรธอยู่ในขออีกใบสิคะ You came closer than anyone เขาบอกว่าคุณนะเข้ามาใกล้ชิดเขามากกว่าใครทุกคนเลยนะคะ เขาไม่เคยแบบให้ใครเข้ามาในชีวิต หรือเข้ามาแบบรู้ โลกของเขาอะเท่ากับคุณเลยนะราศีสิงห์แต่ว่าเขาอะอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นที่คุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วคุณเองคุณก็อาจจะแบบว่า คือเหมือนพอคิดมากก็อาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้นะคะ ต่างฝ่ายต่างก็เลยเหมือนแบบ take space เนาะขออยู่เงียบๆ แล้วมันก็ทำให้แบบ คุณเองอะรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่คนของคุณกระทำกับคุณนะ แต่ใดๆเลยก็แล้วแต่ผู้อ่านคิดว่าคุณกับเขาอะมันยังมหากาพย์กันอยู่ยังไม่มีอะไรที่จะ finish เสร็จสิ้นหรือเลิกลากันตอนนี้แล้วค่ะ คุณกับเขาอะยังต้องไปกันต่อ แต่ว่าแค่ตอนนี้ผู้อ่านมองดูว่าต่างฝ่ายต่างนิ่งกันไปก่อน เพราะยังไงอะคุณทั้งคู่อะเคยรู้จักกันมาก่อน คุณมีความผูกพันกัน เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้อง ได้วนกลับมาแน่นอนนะคะ ได้วนกลับมาแน่นอนอะไรที่คุณหวังผู้อ่านคิดว่าคุณอยากจะได้ความชัดเจน เขาอาจจะทำให้ดีขึ้น เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาอ่ะยังไม่ลืมคุณอยู่แล้ว เขายังมีคุณอยู่ในใจ คุณก็มีเขาอยู่ในใจ เพียงแค่ว่าตอนนี้มันเกิดประเด็นกัน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบว่าแยกกันไปคนละฝั่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอ timing มันถูกต้องเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกลับเข้ารูปเข้ารอยนะคะ อยู่ที่ว่าคุณกับเขาอ่ะให้อภัยในสิ่งเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันได้หรือเปล่านะคะ มันต้องมีความชอบความรักอยู่ในนั้นเนาะ มันถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะเยอะเนาะ ก็ ราศีสิงห์นะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ถ้าคุณมีประเด็นอะไรก็แค่ take space นะคะ อยู่ว่างๆ นิ่งๆ กันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปดราม่าอะไร เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็อาจจะอยากอยู่นิ่งๆ เหมือนกัน แต่จริงๆอ่ะเขายังมีความชอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ ถึงจะมีประเด็นอะไรที่อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ หรือเขาอาจจะมี อะไร something ทางฝั่งเขาก็จริง ถ้าเขามี เขาก็ยังมีใจอยู่ที่คุณนะคะ ไม่ไปไหนนะคะ เพราะคุณทั้งคู่อ่ะมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ past life ถ้าเชื่อเรื่อง past life relationship ยังไงอ่ะคุณทั้งคู่ก็ต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เขาก็เปิดใจให้คุณก่อนหน้านี้มากกว่าใครทั้งหมดอย่างที่เขาบอก เพราะฉะนั้นอ่ะขอให้คุณแบบเขาเรียกอะไรอะคะ คืออะไรที่ยอมรับได้ก็ยอมรับเนาะไม่มีใคร perfect นะคะ ราศีสิงห์ก็ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ อันนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ถ้าอยากปรึกษาส่วนตัวดูส่วนตัวก็แอดไลน์ได้ผู้อ่านยินดีเนาะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ